ไหว้หลวงปู่มั่น นี่คือหุ่นขี้ผึ้ง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระปรมาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนา วัดป่าสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครสา
อ่า
ธุ หลวงปู่มั่นเนี่ย
ห้าหก
อันนี้เข้าสู่แดนธรรมะ ดินแดนแห่งธรรมะ ดินแดนแห่งธรรมะ ไหว้หลวงปู่มั่น นี่คือหุ่นขี้ผึ้ง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระปรมาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนา วัดป่าสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครสา
อ่า
ธุ หลวงปู่มั่นเนี่ย
เนี่ย
หลวงปู่เทศ อันนี้หุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่เทศเทพรังสี วัดถ้ำขาม อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร หลวงปู่มั่นหลวงปู่เทศ หลวงปู่หลุย หลวงปู่หลุยจันทสาโร วัดป่าสุทธาวาสอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่นทั้งเบิด สาธุ พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โร วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร
อ่า
ได้รับยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งอีสาน สาธุหุ่นขี้ผึ้งพระอาจารย์ศิลป์พุทธาจาโร วัดป่าสันติสังฆรามอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร นี่หลวงตาบัว พระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดอุดรธานี จากศิษย์หลวงปู่มั่น
อืม
สาธุ หลวงปู่วันอุตโม วัดธรรมอภัยดำรงธรรมวัดถ้ำพวง อำเภอสองดาวสกลนคร นี่ หุ่นบังไฟ แล้วก็หลวงปู่พาน พระอาจารย์ผ่านปัญญาปทีโปวัดป่าปทีปะ บุญ ยารามอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร จ้า ดินแดนธรรมะทางเข้าตรงนี้
ทางเข้า
ตรงนี้ค่ะเชิญค่ะ เวลาเท่าไหร่โอ้ใกล้แล้ว ใกล้จะมาถึงแล้ว จะพาเข้าไปห้องธรรมะนะคะ จะพาเข้าไปห้องธรรมะ ห้ามจับถ้าจับจะมีเสียง เกจิอาจารย์ สาธุ หลวงปู่พระอาจารย์ผานปัญญาปทีโป หลวงปู่พาน ผู้ใดได้บูชาเหรียญหลวงปู่พานนี่ ผ่านทุกอย่างสอบก็ผ่าน
อืม
สอบเข้าอะไรก็ได้
อืม
หลวงปู่วันอุตตโม
โอน
วัดส่องดาว
อืม
ท่านเป็นพระอุปถากพระอาจารย์มั่นภูริทัต จนมรณภาพหลังเสร็จงาน เพิ่นจังธุดงค์ เล็กน้อยมาเลย ผมก็เป็นศิษย์หลวงปู่มั่นเหมือนกัน พระอาจารย์ศิลป์ พระ อัฐบริขาร ของพระสงฆ์สายวัดป่า มีตำราใบลาน พระอาจารย์ศิลป์ พระ ค่ะตื่นเช้าขึ้นมา ดื่มกาแฟเก้าดี หนึ่งแก้วสุขภาพดีไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมัน ถึงจะเป็นเบาหวานเป็นความดันค่ะ ดื่มได้นะคะใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลหอมนัวอร่อยค่ะ